ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชน ร่วมทำบุญปรับปรุงฌาปนสถานวัดหัวดง อำเภอเมืองจังหวัดพิจิตร จากระบบเตาถ่านเป็นเตาเผาระบบไฟฟ้า งบประมาณ 2 ล้านบาท โดยมีผู้บริจาคเงินทุนก่อตั้ง คุณป้ามะลิแซ่คูหรือป้าแดง บริจาคเงินจำนวน 1,400,000 บาท อานิสงส์แห่งการสร้างเมรุ เท่ากับการถวายสังฆทานถึง 100 ครั้ง ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยค่ะ
เชิญชวนทุกท่านเข้าวัดเข้าวา ทำบุญด้วยจิตศรัทธา ผลบุญพาให้เราสุขี จะทำการใด นำชัยในสิ่งดีดี ทำบุญให้ทานวันนี้ ไม่มีใครว่าใครชัง